วันนี้วันเกิดผมไปเกิดพรุ่งนี้ไปเกิดไป
อีกเร็ว
<laughs> ไม่มีใครมาพิมพ์บอกกูว่ามันตายหรอวะ
ขยันทำ
<laughs> ฮะวันนี้มันตายครับ <laughs> ไม่อวยพรไม่อวยพรอุ้ยใช้ชีวิตปกติเกิดมาก็ทำงานทำการแล้วก็เก็บเงินสร้างความดีตายไปแล้วเกิ
เย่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 
ดใหม่แล้วก็มาทำความชั่วทีเนี้ย
กลัวกลัวอะไรอะพี่แล้วตกนรกพวกเราเยอะกว่ายมบาลอีก
ไว้เฮีย
เออใช่ปะล่ะ
ทำไมเขาไม่ยกพวกตีกันวะ
รออะไรไหมล่ะก็แบบว่าห้าวเหรออะไรเงี้ยตียมบาลอะไรกันเออ
มึงอะน่าไปกว่าคนแรกเลยนรกอะน่าไปมาก
ไม่ได้สอนอะไรเลย
<laughs> เมียผมชื่อออยเรียบร้อยเดี๋ยวไอ้แบ็คเอาไปหรอก
จะพูดแต่อ้าว
<laughs> พ่อเพื่อนผมชื่อยักษ์ครับโอ้โหแล้วมึงจะบอกกูทำไมเนี่ยยักษ์ไอ้เหี้ย
อ๋อ <laughs> ตามองบือ
เมื่อเธอบอกว่าเสื่องกัน อาการโคมากระทัน อุ้ยลูกคอสายฟ้าเหี้ยช็อตจัด
เฮ้ยคน
สรุปไปมาแม่งพร้อมเพย์
รถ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 พี่รถรถรถ
กูเห็นได้แล้วนะ พี่เก็บเสียงพี่เก็บเสียงยิงได้ ดาวหนึ่ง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 มันยืน
ผมก็เก็บเสียงพี่ผมก็เก็บเหมือนกัน
จัดเลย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  เจ็บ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 มากเจ็บมากจ่อเลยจ่อเลยจ่อยาวจ่อยาวพี่มาติดแล้วพี่มาติดแล้ว
เออแตกหนึ่ง
เข้าแม่งเลยดีกว่า
โอ้ยทำไปสองนัดไม่ตายวะ เฮ้ยอย่างชอบเลยวะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่เหลือตัวเดียวพี่
ไอ้เหี้ย ช่วงนี้เครียดจริงๆก็ถ้าใครเครียดอยู่นะครับก็ให้พยายามคิดเรื่องอะไรที่เป็นแง่บวกไว้ครับแบบเอ้ยมันไม่ได้วันนี้วันหลังเราก็ทำได้อะไรเงี้ยพยายามคิดให้มันแง่บวกไม่ใช่ว่าแบบทำไม่ได้ไม่ทำแม่งแล้วเหี้ยแม่งชีวิตกูจะเป็นยังไงต่อวะพยายามคิดแง่บวกไว้ครับมันจะช่วยได้นะผมก็เคยเครียดเหมือนกันเครียดเหมือนกัน มีเมียอยู่10 คนเอาไงดีวะ จะทิ้งก็ไม่ได้จะหาเพิ่มก็จะดีไปก็จะโอเคก็จะสุดยอด <laughs> พี่แบ๊กมีกิ๊ก8 คนแฟนพี่แบ๊กไล่ไป3พี่แบ๊กจะเหลือกิ๊กกี่คน เหลือ5ครับถูกต้องแล้วครับ <laughs> พี่วินสวัสดีครับสวัสดีครับพี่วินทำท่าหน่อยขอ3ท่าหล่อๆคือแบบเม้นแบบนี้ผมเห็นเยอะมากแล้วไม่รู้ว่าได้เทรนมาจากไหนนะมันเป็นเทรนอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะไม่ขี้เกียจครับคือผมไม่ได้อยากจะ act อะไรขนาดนั้นคือผมก็ ไม่ได้อยากจะหล่ออะไรขนาดนั้นมันก็ได้อยู่อะ
ตกข้ามหมดทุกคำ
<laughs> อะไรแบบเนี้ย โอ้มีคนโทรมาอีกโอ้โห
มาดิกูจะปาน
ผมมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วรับโทรศัพท์แป๊บ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับผม
สตาเกโยสตาเกโย
เฮ้ยสาวโทรมาสุดยอดจริงเลยถือว่าทำได้ดีเขาโทรมาบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังกลับนะคะกำลังไปกับ น้องๆหนุ่มๆอีก 4-5 คนค่ะครับบอกพี่พร้อมจะรับแรงกระแทกหรือยัง เย้บอย พี่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับเอาใครโทรไปเดี๋ยวโอ้ย ก็บอกว่าไม่เอาแล้ว5 คนพอเฮ้ย สะเทืองไม่ไหวแล้วคืนนี้ แต่เขาจะมา 4-5 คนนะ PR เดี๋ยวมาจัดการพี่ด้วยเข้าใจป่ะพี่สั่งมาแล้วเรียบร้อย
ได้ฉันจะตอบความทุกคนเลย
<laughs> ตรวจพี่ด้วยว่าเซ็กซี่อะไรหรือเปล่าก็ไม่ผ่านก็ไล่กลับเข้าใจป่ะ
ไม่ผ่านทุกคนนมใหญ่เกินไป
โอเคโอเคจะทับตายเป็นห่วงผัวน้องๆก็ดูเอาน้องๆก็ดูเอาเฮ้ย ผมไม่อยาก
เฮ้ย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 พี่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 มาตรงนี้มาตรงนี้พี่พี่ไม่ได้มาหาผมพี่มาหาผมพี่พี่ดูวิ่งอยู่กับพี่
อยาก ฮะ
ไมเคิลแจ็คสัน
<laughs> ไมเคิลแจ็คสัน
ไมเคิลแจ็คสัน
มันเหมือนจะหลุดหรือค้างอะไรสักอย่างเลยเนี่ยไมเคิลแจ็คสัน
ไมเคิลแจ็คสันโอ้ยังไม่ตายเลยนี่ไมเคิลแจ็คสัน
I am ไมเคิลแจ็คสัน moonwalk moonwalk
วอล์กมุนวอล์กเลย
เดี๋ยวฟาร์มก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูมันนะถ้ามันยังอยู่ที่เดิมก็มันน่าจะหลงเอ้ยเชี่ยคนนี่กับกูนี่ อ๋อเพื่อนเขา นี่เขาไปหาเพื่อนเขานี่ นี่เพื่อนเขานี่
มุนวอล์กมุนวอล์ก
moonwalk moonwalk
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนมุนวอล์กด้วยคน มุนวอล์กด้วยคนเฮ้ยมุนวอล์กไม่ได้มุนวอล์กไม่
moonwalk moonwalk
ได้อะมุนวอล์ก
moonwalk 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 moonwalk
ไม่ได้อะเออ
ร
เฮ้ย
อเข้ามารอเข้ามารอเข้ามา รอเข้ามารอเข้ามา
มุนวอล์ก
มันก็แจ็คสันกลับมาแล้ว เขาได้ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว พี่ว่าเราไปที่อื่นดีกว่าปะไม่ใช่ไปที่อื่นไปหาฟาร์มก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราจะตายเดี๋ยวเราเล่นได้เราก็ต้องรอดได้แบ็คโอเคเดี๋ยวเราค่อยกลับมามันอยู่นี่แหละมันอยู่ด้วยกันนะมันอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
เออ เออ อยู่นี่แหละ พี่ มันชนแม่ง เขายังอยู่ปะเฮ้ยเป็นศพ
ฮะ ตายอยู่
เขาเป็นศพเขาเป็นศพกล่องเดียวนะแล้วผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงน่าจะกดออกหรือเปล่าหรือผู้ชายตาย
ผู้ชายตายแล้วผู้หญิงไปไหนอ่ะเออ
อะไร ผัวตายแล้วไปหาผัวใบ
เอานี่ไงพี่สองบอกเลยพี่ใช่ตายพร้อมกันเลยตายด้วยกัน
โอ้ อู้ตายด้วยกันอู้มันเป็นคิวให้กูไม่ดีกว่าอุ้ยรู้งี้กูยิงดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาหมดเลย
ว้ายกินโซน้องๆกันได้กล่าวว่าให้น้องหิวอะไรเงี้ยอู้ โอ้ยโอ้ยดูดิเอ้ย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  สู้ว่าเอ้ยเอ้ย
อะไร
จำเข้าไปเอ้ยเอ้ยจำไงจำโอ
ตั้ม้ไม่เอา
ยสู้สิเอ้ย
อะไร
ไรเกินว่ะ มีว่ากี่ลูกกับแบก
ไอ้วัวมีอยู่สองลูก
พี่มี4ว่ะมาเอาพี่1ลูกไหมคนเท่าๆกันแบ่งกันเท่าๆกัน
เออ เอาไปเลยไม่เอาหรอกไอ้วัวโง่
<laughs> อ้าวไปเก็บไปพวกโง่ๆเก็บไว้วัว <laughs>
เฮ้ย แหมไง
แก้ทางแก้ทางโทษที โอ้เฮียเบค
อะไร เกิดอะไรขึ้น อะไร
แอดมินกูโหดจังวะเฮ้ย เดี๋ยวผมเปิดหลังบ้านให้ดูนะมึงดูนะมึงดู เดี๋ยวนะการดูแลแบนจาก stream มึงดูรายชื่อนะ กูจะเลื่อนให้พวกมึงดูไว้
โอ้โห
เชี่ยไอ้เหี้ยโคตรเยอะ พี่วินชื่ออะไรครับ มันขัดใจกูจริงๆเลยโคตรขัดใจเลยนะเห็นมุกนี้คืออะไรแบบ จะถามทำไมวะอะไรเงี้ยมุกวินหล่อมากโอ้ยนี่มันตัวเนี้ยฟัง
อันนี้นะเขาขัดใจว่ะขัดใจว่ะแม่งโคตรขัดใจเลยว่ะนี่แม่งเอ้ยบีบหัวใจจัดเลยแบบไม่ชอบเลยว่ะ
ชื่นใจเลยนะคำนี้นะ
ไม่ชื่นไม่ชื่นโอ้โหแม่งเอ้ยเกินไปว่าอะไรวะเฮ้ยตรงนี้ตัวนึงเดี๋ยวพิว มันน็อกแล้วนะมันน็อกแล้วตรงนั้นนะ
เดี๋ยวพี่ขึ้นเดี๋ยวพี่ขึ้น
ต้องผมไปตัวนึง
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ้ายครับ
พี่ของผมไม่อยู่พี่นะต้องผมมีตัวนึง
มึงไม่ตายอีกเลยไอ้เหี้ยกูยิงไป4 นัด what โอ้ยแบ็คกูยิงไป4 นัด เหี้ยกูงงมาก ยิงไป4 นัดไอ้ยังไม่ตายโดนศพหรือไงวะไอ้สัตว์
เฮ้ยตรงนี้มีรถพี่ตรงนี้มีรถ
อุ้ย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 
มันมีคนมาเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมาอุ้ยดิไอ้ยันตรงนี้ก็มี
ตรงนี้ก็มีไอ้วอเลยมานี่ก่อนมานี่ก่อนหรือว่าจะเข้าวงตรงไหนครับเข้าสะพานไหม
เฮ้ย เฮ้ยเห็นคนแล้วข้างล่างพี่ข้างล่าง
ข้ามมันแล้วก็เข้าสะพานไงพี่ว่าเอ้ยเอาตรงนั้นเหรอ เราจะไม่โดนยิงหลังแล้ววะแบ็ค
กลัวอะไรวะ
ตายตายตาย
โอเคโอเค
โอ้เพิ่งได้ตาล่าสุดยอดเลยว่ะ
นี่ไงเฮ้ยน้องน้องน้องทำดีสุดแล้วครับ
แบ็คกับพี่แบ็คกับพี่แบ็คกับพี่ป้อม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  อุ้ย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 เอากูแล้วว่ะ
หลัง ตาย
โอ้เออ ไอ้เหี้ยกูทำเหี้ยอะไรกูเนี่ย
ตาย ตายสอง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 
โอ้
ของใครของใคร
เหี้ย ของกูเอง ไอ้เหี้ยยังลนเลยสัตว์
เย็นเคโคตรเท่เลยพี่
ไอ้เหี้ย
เอานอกวงด้วยคานมาในวงพี่คาน
โคตรลน โคตรลนโคตรลนเลยเยอะโอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับอย่าลืมเข้ามาและกดไลค์ด้วยนะครับใครที่อยากส่งดาวก็ส่งได้ตามสบายตามสะดวกตามสบาย
รีบคานรีบคาน ไม่ ไม่อยาก ไม่อยากเจอไม่อยากเจอ
เฮ้ยเจอวะไปไกลดิคนดูไอ้เหี้ยเข้ามาดูทำไมเนี่ยฮะ
เอ้ยมาดูทำไมเนี่ย
พวกกูจะเล่นเกมพวกมึงก็เข้ามายุ่งอ่ะมันเพื่ออะไร ฮะเขาจะเล่นเกมกันเฮ้ยอย่ามาเกาะเบาะดี
แบ็ค เออแบ็คไม่เกี่ยว
พี่วินสวัสดีครับสวัสดีครับอะไรรอแชร์เลยเฮ้ยจะเล่นเกม
ไปกันหมดแล้วพี่ไปหมดแล้ว
เรียบร้อย
ไปกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เอาก่อนแล้วเล่นแล้วเล่น
กลับมาก่อน เราเล่นหน้าเราเล่นหน้า
มึงไปแล้วกูจะเอาอะไรแดกละ พี่วินชื่ออะไรคะแต่คำถามอย่างนี้อีกเด้กูระเบื่อชื่อตู่มั้งเฮ้ยตู่อ่ะต่อไปเรียกกูตู่ก็ได้มั้งไม่ต้องถามแล้ว พี่แม็กเจ้าชู้มากไม่รู้มาจากไหนเนี่ยน้องชายผมไม่เคยคนเจ้าชู้เขาเป็นคนที่จากที่ผมคืออยู่กับเขามานานเนี่ยผมไม่เคยเจ้าชู้อะไรขนาดนั้นเลย
บอกยี่บอกแก้ข่าว
ไม่มีแม้สักครั้งเดียวที่จะแบบเฮ้ยเอ้าวันนี้ใครเหรอ
เออ
วันนี้ใครอีกเหรออะไรเงี้ยไม่มี
โหไปแล้วกันเลยว่าน้องชายคนนี้เป็นคนดีรักเดียวใจเดียว
ใช่เอาหัวไปประกันก็หัวขาด
เออ <laughs> อย่าขาดดิเฮ้ยเดี๋ยวซ่อมให้ใจเย็น
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ๆบีอย่างเดียว
อยู่ข้างบนแบ็คระวังอยู่ฝั่งต้นไม้แบ็คอยู่ฝั่ง ถังอยู่บ้านเล็กอ่ะบ้านเล็กอ่ะ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งบ้านเล็กดาวหนึ่งพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วกำลังวิ่งเฮ้ยโอ้ย
โอ้ โคโน่
ใครจะได้ช่วยใครจะได้ช่วยเพื่อน ใครจะได้ช่วยเพื่อนเอาดิ ใครจะได้ช่วยเพื่อนมาแล้วน้องชาย ว้าวมีมาแล้วมึงอยู่บนบ้านเหรอ
ใช่
โอเคโอเคโอ้ กาก
เบื่อโคโน่อะแม่ง
เฮ้ยรอวะจะมากูทำไมกูหล่อมาช็อตเนี่ยวะ เจ้ย
ไม่
<laughs> อะไรเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย20 ลูกขนาดเนี้ยเฮ้ย เหี้ยอะไรนะ เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เบื่อโลกนี้
<laughs> ร้อนเบื่อเอ้ยเบื่ออากาศร้อนไอ้แม็กไอ้สัตว์ <laughs> ตั้งใจสิมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงจะให้พี่เล่นคนเดียวเออ น้องสายไปใส่ อย่ายิงอย่ามาหายิง
<laughs> เหมือนรู้เหมือนรู้
ไอ้แบ็คคนครับผม <laughs> ไอ้สัตว์
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนไงพี่ผมก็เลยสองจิตสองใจกูจริงๆดีไหมนะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้
มันอยู่ไหน
โอ้ยเชี่ยมันอยู่ใต้เนินพี่105
นี่ไง นี่ไงบอกเวน
เออมึงหลอกกันตัว
<laughs> นี่ไงสอนไปดิไอ้เหี้ยรอบกัดเด้อ
มึงหลอก เออ เดี๋ยวตัวสุดท้ายอ่ะ
เดี๋ยวตัวเดียวหยอกมันหยอกมัน
ไม่หยอกพี่หยอกกันตายคู่
<laughs> หยอกมันสักหน่อยดิเอ้ยมันจะได้แบบนี้
นะ
นี่แปะอะไรเงี้ย
อ่ะหยอกดิพี่หยอกดิอ่ะหยอกหยอกมาดิอ่ะ
แปะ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 เต้นเต้นไงเต้นเต้น
หยอกมาดิ เฮ้ย
แมนแมนแมน
ให้ <laughs> แม่งตายวงพี่
เออ น้องชายกูตาย
<laughs> เป็นไงเล่นกับมัน <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิเล่นกับมันนะพี่เอาดิ
อุ้ยเอ้า
<laughs> ไม่ใจเลยเว้ย <laughs> ไม่ชอบอ่ะ
ทำไมวะทำไมวะ กูไม่รู้
มันมีกับระมันมีกับ
เหตุผล
มันมีกับระเบิดแล้วผมก็